เป็นผักชีที่เราปลูก แล้วก็เก็บพร้อมเก็บไปกินได้แล้วนะคะเพื่อน แต่ถ้าจะเอาไว้ดอกก็ปล่อยให้เขาออกดอกค่ะ นี่นะคะ เพราะว่าเขาจะเริ่มแก่แล้วเนาะ ออกไปแปลงไปกินแปลงหนึ่งแล้วนะคะ ก็จะมีหญ้าขึ้นเยอะหน่อย เพราะว่าเป็นสวนผักแบบตามชนบทแบบนี้นะคะ ก็จะหญ้ามันจะเยอะหน่อย อันนี้ก็จะสวยๆนะคะผักชีไทยที่ปลูกได้ประมาณหนึ่งเดือนแล้วเนาะ เราก็เก็บตอนนี้เลยเพราะว่าเดี๋ยว เขาจะเริ่มแก่เนาะ เก็บไปกินแปลงหนึ่งแล้วล่ะ ต้องเก็บทุกวันไม่งั้นแบบแก่ ต้องกินทุกวันรากเราก็เหลือเอาไปทำแบบสามเกลอเนาะ เยอะนะเนี่ย ว่าจะถอนขายลุงบอกเดี๋ยวไม่พอกิน ปาด มันจะแก่ก่อนเรากินทันนะทีลุงลุงยังกลัวไม่ได้กินนะคะนี่เก็บไปให้ลุงกินลุงอยากกินผักชีก็เลยปลูกเด้อนี่ค่ะผักชีสวยๆจ้า นี่จ้า เก็บไปเลยเพราะมันจะแก่หืมหัก เอารากไปด้วยเสียดายนี่ค่ะเพื่อน นี่ก็ประมาณสองร้อยกรัมสวยๆนะหอมๆ หอมมากเลยผักชีไทย นี่ไปเอาตะกร้ามาใส่แล้วคือจังนี่สวยๆนะจ๊ะ เก็บไปเลยจ้า นี่เก็บหมดเลยเก็บผักชีงามๆไปไว้กินจ้า รากก็ไว้ทำสามเกลอนี่ค่ะหรือเราจะอันนี้เราก็จะไว้อาจจะไว้เม็ดนะเพื่อนเพราะว่าไว้ปลูกปีหน้าเนาะเพราะว่ามันเป็นผักชีไทยไงเราไม่ค่อยได้กลับไทยนะนี่ค่ะเพื่อนโอ้ยผักชีหอมๆเลยอืมดูรากนี่นะนี่จ้ะเก็บถั่วลันเตาอีกนิดหน่อยค่ะเพราะว่าต้องเก็บทุกวันเนาะโอ้เสียงอะไรวะ คือจังนั่นนี่ จัง ต้องหาดูแบบข้างในด้วยนะเพราะว่ามัน มันจะซ่อนซ่อนอยู่ นี่วันนี้เราก็ได้ผักชีแล้วก็ อันนี้นะ ถั่วลันตาหวานจ้าเป็น แตงกวาญี่ปุ่นเริ่มออกลูกแล้วค่ะ แต่ว่าอันนี้การไม่ได้ปลูกหรอกแม่ย่าคนญี่ปุ่นปลูกนะแม่ย่าญี่ปุ่นปลูกนะ นี่ค่ะเริ่มออกแล้วเดี๋ยวก็กินไม่ทันนะแกปลูกเป็นสองรุ่นเนี่ยนะ รุ่นเพราะว่าถ้าปลูกพร้อมกันมันจะกินไม่ทันไง รุ่นแรกรุ่นสองมันมาแล้ว มีแมลงเต่าทองแมลงเนี่ยเนี่ยแมลงเนี่ยค่ะ แมลงเต่าเนี่ยแมลงเนี่ยปีก สีเหลืองเนี่ยมากินนะคะ นี่ก็จะเป็นต้นกล้าของ เผือกนะคะ เผือกจะปลูกหลังสุดเนี่ยค่ะคือจังนะคือจัง คือจังตามองไม่เห็นค่ะแบบตาเบลอตาเรียกตาอะไร ตาบอดนั่นแหละ เพราะว่า เขาเป็น พันธุ์ชิบะมันจะผสมสายพันธุ์เดียวกันเนาะ ใครถ้าไม่ดึก สายพันธุ์เดียวกันเอ้ยเขาเรียกอะไรเหมือนครอบครัวเดียวกันอะไรประมาณเนี้ย มันก็จะเป็นประมาณเนี้ย สายพันธุ์มัน อันนี้ใกล้เกินไป เนาะ แล้วก็จะไม่ค่อยสมบูรณ์เลยคือจ้าง เขาจะมองไม่เห็นงานกัน เวลาเราออกไปข้างนอกเขาก็จะ เอ่อ จะแบบ ไม่รู้อะเออปกติเขาจะเห่าเราเขาเห็นไง นี่เขาไม่เห็นเขาก็จะเฉยๆแต่ตอนนี้ก็เริ่มโอเคแล้วตอนเป็นใหม่ๆนี้แบบเขาแบบซึมไปเลยแบบ ป่วยไปเลยอะเออตอนนี้ก็เริ่มแบบ พอจะเดินได้อะไรเงี้ย เออ แต่ก็มองไม่เห็นหรอกเดินดมไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่ได้กลิ่นเนาะ กลิ่นหญ้ากลิ่นอะไรเขาก็รู้เนาะเขาก็อึ อันนี้เป็นพีมังนะพีมัง พริกหยวกพริกหวาน นี่เป็น โอ้คือจังตกใจ เป็นปุ๋ยหมักนะคะ ที่หมักจากเศษผักนะคะ ยังไม่เคยเอาไปใช้เลยเนี่ยค่ะ ก็หมักไว้เรื่อยๆ แต่จะมีหมักเองตรงนั้นด้วยนะ นี่ของนายา แต่เราก็มาใส่ด้วย โอเค bye bye ไปกับบรรยากาศยามเย็น พาคือจังมา เดินเล่นซะหน่อย ต้องเอ่อยังไงก็ต้องพามาเดินเล่นเนาะ เขากินหญ้าให้เขาออกกำลังกายนะ นี่ค่ะ ผักของเราที่ได้วันนี้ก็จะมีผักชีกับถั่วลันเตาหวาน เดี๋ยวต้องรีบเอาไปแช่น้ำแล้วเพราะว่าเขาจะเริ่มเหี่ยวเลยนะเพื่อน แช่น้ำแล้วเนาะ อันนี้ก็คือเป็นชีวิต แบบ อยู่บ้านนอกแบบ ยังไงอะ ปลูกผักกินเองอะไรเงี้ยผักปลอดสารอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะได้ ก็จะประมาณนี้นะคะนี่ นี่ก็เป็นมะเขือเทศรุ่นหลังนะคะ นี่ค่ะพอเริ่มโตแล้วพอได้ฝนแล้วก็มาหัก แขนงออกอีกค่ะ แขนงนี่ก็ สามารถเอาไปปักชำต่อได้นะคะ นี่เราก็ต้องเริ่มมัดแล้วล่ะ เพราะว่าต้นเขา โตแล้วนะคะ อันนี้ก็ทำค้างให้ถั่วฝักยาวนะคะ ปลูกถั่วฝักยาวตรงใกล้ๆบ้านประมาณ สี่ห้า ต้น ก็จะได้เก็บกินง่ายๆเนาะ ตรงนี้กังก็จะปลูกถั่วฝักยาวนะคะ แล้วก็มะระขาว แตงกวาญี่ปุ่นค่ะ นี่สามแปลงนะคะ ส่วนแปลงนี้กันก็จะ ปลูกผัก กาดหินกับผักกาดใบสร้อยนะคะ ก็จะ เตรียมดิน เตรียมดินแล้วก็ปลูก สองอย่างนี้เป็นอย่างละครึ่งแปลงค่ะ ก็คือ จะโรยปูนขาวไปก่อนเนาะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะ ใช้ปุ๋ยอัดเม็ดนะคะ ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดค่ะ ลองดูค่ะ เพราะว่า ครั้งแรกที่การปลูกเนี่ย การปลูกในกระถางนะคะ ทั้งสองอย่างเลยค่ะ ทั้งผักกาดหินแล้วก็ผักกาดใบสร้อย ปรากฏว่าเขา งอกไม่ดีนะ ก็เลย เอ่อไม่ได้กินค่ะ อดกินนะคะ ก็เลยลองมาปลูกลงแปลงแบบนี้ดูค่ะ รอดูว่ารอบนี้จะได้กินหรือเปล่านะคะ ผักกาดหิน กับผักกาดใบสร้อยนะคะ คนอีสานจะรู้ดีค่ะ เนาะ เพราะว่า จะนิยมกินกันนะคะ รสชาติก็ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ green mustard หรือเป็นผักกาดชนิดหนึ่งเนาะที่รสชาติออกเผ็ดๆนะคะ อันนี้จะเป็นผักกาดใบสร้อยนะคะ นี่ค่ะ ใบเขาจะเป็น ริ้วๆนะคะ ต้นเล็กๆค่ะ ก็นิยมเอาไป จิ้มน้ำพริกหรือกินกับพวกลาบอะไรแบบนี้นะคะ เม็ดก็เหมือนผักกาดทั่วไปค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นผักกาดหินนะคะ ต้นก็จะเล็กๆเหมือนกัน ก็จะนิยมกินตอนที่แบบว่า ต้นเล็กๆเนาะ นี่ค่ะก็ โรยๆไป อย่างละครึ่งแปลงนะคะ ทดลองดู ก็ใช้ฟางคลุมนะคะ ปรากฏว่าลมแรงค่ะ ก็ ตอนคืนฝนตก แล้วมีลมตอนเช้ามานี่ปลิวออกหมดเลยค่ะ นี่ค่ะปลูกเสร็จแล้วนะคะ วันนี้วันที่เอ่อสิบห้านะสิบเอ้ยสิบ สิบห้าพฤษภาเอ้ยสิบห้ามิถุนาประมาณนั้นนะคะสี่ค่ะสิบสี่ สี่มิถุนาจ้า ตรงนี้ก็จะปลูกแตงโมนะคะ กับ เมลอนค่ะ เมลอนพันธุ์โบราณญี่ปุ่นที่การปลูกปีที่แล้วนะคะ ก็แปลงหนึ่งร้อยเมตร คุณ พ่อบ้านสามีเนี่ยค่ะ ลุงนะคะ ก็มาขุดไว้ให้เตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะหนึ่งร้อยเมตร การก็ปลูกไปได้ประมาณสิบต้นค่ะ รอรุ่นหลังอีกนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นพริก ช่อนะคะหรือพริกจีนค่ะ รสชาติจะเผ็ดนะคะ ก็ ตอนนี้เราก็ได้ทำการ แยกลงแปลงนะคะ ไปบางส่วนแล้วก็ เพราะใน กระถางแบบนี้ก็จะมีหญ้าขึ้นหน่อยเพราะว่าเป็นดิน จากสวนนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็จะใช้ปลูกแบบซิกแซกนะคะ ไม่ได้ไกลมาก ความห่างน่าจะอยู่ที่ประมาณห้าสิบเซนติเมตร นะคะ อันนี้ก็จะเป็นพริกช่อนะคะ ก็เพาะแล้วก็มาลงแปลงเลยค่ะ ก็ไม่แน่ใจว่าจะทันหรือเปล่านะคะ เพราะต้นเล็กมากนะคะ อันนี้ก็เดือนมิถุนาจะกรกฎาแล้วเนาะ แต่ก็ลองลองดูค่ะ พริกช่อก็หรือพริกจีนเนี่ยจะระยะเวลาก็จะสั้นกว่าพริกพันธุ์บ้านเรานะคะ อย่างพริกขี้หนูค่ะ ก็ ทดสอบดูค่ะ ทดลองดูนะคะ เผื่อ จะได้กิน ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามและรับชมนะคะ ก็ ถ้าถูกใจ คลิปวิดีโอก็อย่าลืมกด ติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ